เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับการผจญภัยในครั้งที่ ห้า นี้ของ Hollow Knight Silksong สำหรับใครที่ยังไม่ได้ชม part ก่อนๆเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับเพราะจะช่วยให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงตอนปัจจุบันได้แบบไม่งงงวย ซึ่งใน part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำความรู้จักกับตัวละครสำคัญอย่างกรินโดเจ้าแมลงขี้ขโมยที่ชอบแอบลักเล็กขโมยน้อยจนถูกจับขังเอาไว้ และ Forge Daughter ช่างตีเหล็กโบราณที่เรียกได้ว่าฝีมือของเธอเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ เอาล่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวในวันนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเราออกเดินทางสำรวจในพื้นที่ Deep Docks กันต่อนะครับ พื้นที่แห่งนี้เป็นเหมือนโรงงานเหล็กหลอมขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ลึกลงไปใต้พื้นดิน ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงโลหะกระทบกันดังก้องสะท้อนอยู่ตลอดเวลา อาคารและท่อเหล็กจำนวนมากทอดยาวไปทั่วพื้นที่ราวกับเป็นเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงให้กับอาณาจักร โดยหน้าที่หลักของที่นี่คือการผลิตและขนส่งอุปกรณ์ต่างๆ ขึ้นไปยังปราการปราสาทด้านบน หรือที่รู้จักกันในนาม The Citadel ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอำนาจและเทคโนโลยีทั้งหมด การมีอยู่ของ Deep Dock จึงเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญที่คอยสนับสนุนไม่ให้ The Citadel ล่มสลายลงไปนั่นเองครับ ซึ่งในช่วงแรกของการสำรวจเนี่ย ผมก็ตั้งใจว่าจะพักสักหน่อย แล้วก็หันมาฟาร์ม Rosary เพื่อที่จะได้นำไปแลกอุปกรณ์ต่างๆจาก Forge Daughter ได้ ซึ่งหลังจากใช้เวลาฟาร์มอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับ จนได้ครบตามที่ต้องการเนี่ย ผมก็จึงย้อนกลับไปหา Forge Daughter ช่างตีเหล็กผู้มากฝีมือจากนั้นเนี่ยผมก็นำ
อืม
Rosary กับ Craft Metal เนี่ยนำไปแลกอุปกรณ์มาชิ้นหนึ่งครับ
ก็ หิวเนาะ
ซึ่งชื่อของมันเนี่ยก็คือ Sting Shard มันเป็นเหมือนกับหนามเหล็กที่สามารถขว้างออกไปได้ ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับดักเมื่อศัตรูเข้ามาใกล้เนี่ยมันก็จะพุ่งลวดหนามออกมาโจมตีอย่างต่อเนื่อง
ปูรมบ้า
เป็นของที่ช่วยเปิดทางได้ดีมากเลยครับ ในหลายสถานการณ์ช่วงต้นเกม ซึ่งหลังจากที่เราได้ tool ใหม่มาติดตัวนะครับ ผมก็ตัดสินใจฟาร์มเพิ่มอีกเล็กน้อย เพื่อที่จะเก็บเงินไปปลดล็อกจุด Fast Travel ในพื้นที่ Deep Dock นี้ เพราะในเกมนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ต่างก็ต้องใช้เงินทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกม้านั่ง การซื้ออุปกรณ์ หรือแม้แต่การปลดล็อกจุดวาร์ปทุกอย่างเนี่ยล้วนใช้เงินทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเก็บเผื่อเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้อีกมากกว่านี้ และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ผมจึงออกเดินทางสำรวจในส่วนลึกของ Deep Dock ต่อไป และในไม่ช้าเนี่ยก็ได้พบกับร่องรอยของ The Weaver หรือผู้ถักร้อยอีกครั้ง ซึ่งเขาเนี่ยก็จะได้มอบพลังใหม่ๆให้กับเรา ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราก็จะได้ skill Sweep Step มานะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยก็จะเป็นท่าเคลื่อนไหวที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวิ่งพุ่งตัวด้วยความเร็วสูง ไม่ว่าจะเป็นการกดค้างเพื่อวิ่งไว หรือจะเป็นการกดแล้วปล่อยเพื่อที่จะพุ่งตัวไปข้างหน้า ซึ่งท่านี้เนี่ยก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะมีบางพื้นที่ที่เราจำเป็นต้องใช้ท่านี้เพื่อผ่านไปได้ หลังจากที่ผมได้ skill นี้มาเนี่ย ผมก็นึกออกว่ามันมีจุดจุดหนึ่งที่ผมเคยพยายามจะข้ามไปอยู่ แต่ว่าก็ไม่สามารถข้ามไปได้ครับ เพราะว่าไม่มี skill นี้ คราวนี้เนี่ยผมจึงเดินย้อนกลับไปไปยังจุดนั้น แล้วก็ใช้ skill พุ่งตัวเพื่อที่จะไปดึงคันโยกประตู แล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อประตูเปิดออกนะครับ เราก็จะได้พบกับเส้นทางใหม่ เมื่อเดินตามไปตามทางสักพัก ก็จะพบกับป้ายสัญลักษณ์รูประฆังตั้งอยู่ เมื่อก้าวเข้าไปในพื้นที่ด้านใน เราก็จะได้พบกับแมลงตัวหนึ่ง ตัวของเธอมีสีขาวนวล หัวกลมโต ดูสง่างาม รอบตัวของเธอรายล้อมไปด้วยเหล่าผีเสื้อสีขาว เมื่อเธอเห็นเราเข้า เธอก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า ช่างน่าสงสารเสียจริง เจ้าแมงมุมตัวน้อย ตกลงมาจากกรงของมัน มันหลงทางและอ่อนแอ ช่างน่าสงสารเสียจริง เจ้าตัวน้อย แต่ข้าช่วยเจ้าได้นะ เจ้าแมงมุมตัวน้อย ข้าจะช่วยเจ้าให้พ้นจากเรื่องยุ่งยากทั้งหลาย ที่รออยู่เบื้องบน หลบพ้นจากความทรมานทั้งหมด เรื่องนี้มันช่างง่ายดายเสียจริง ข้าก็แค่จะเสียบเจ้าไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนี้เลย แล้วดึงเอาชีวิตอันลิบหลี่ของเจ้าออกมาเท่านั้นเอง เมื่อ Hornet ได้ยินดังนั้น เธอก็ได้ตอบกลับว่าคำขู่ของเจ้ามันช่างไร้ค่า เจ้าเด็กน้อย หากเจ้าคิดจะเป็นศัตรูกับข้าก็จงหยุดพูดแล้วชูอาวุธของเจ้าขึ้นมาซะ จากนั้นแมลงตรงนั้นก็ได้กล่าวว่ายอดเยี่ยมมาก ข้าชักจะชอบเจ้าแล้วสิ จากนั้นการต่อสู้ของ Hornet กับเลสก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ moveset ของเลสในช่วงเริ่มต้นค่อนข้างไม่มีอะไรมากครับ จะมีท่าแกว่งดาบโจมตีไปข้างหน้าสองครั้ง และก็มีการจ้วงแทงไปข้างหน้า แต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือท่า parry ของเธอครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่เลสจะตั้งท่าชูดาบขึ้นมาตั้งการ์ดเป็นเหมือนการรอรับการโจมตี แต่ถ้าเราเผลอไปตีเธอเข้าเนี่ย เธอก็จะสวนกลับด้วยการโจมตีแบบจ้วงแทง ซึ่งสร้าง damage ได้แรงจนทำให้เราเนี่ยเผลอสะดุ้งไปหลายรอบเลย ท่านี้เนี่ยบังคับให้เราต้องใจเย็นๆ ไม่รีบร้อน อย่าโจมตีเธอมั่วๆ เพราะถ้าไม่ทันสังเกตการตั้งการ์ดของเธอเนี่ยก็จะเสียจังหวะการต่อสู้ได้ง่ายมากครับ โชคดีที่จังหวะหลบของท่านี้เนี่ยก็ไม่ยากเกินไป แค่สังเกตเวลาเธอตั้งการ์ดหรือถ้าเผลอไปตีเธอเข้าเนี่ยก็แค่กระโดดหลบขึ้นไปข้างบนครับ ก็จะรอดพ้นจากการโจมตีส่วนของเธอได้อย่างปลอดภัย นอกจากนั้นเนี่ยเธอก็ยังมีท่าฟาดดาบเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ซึ่งท่านี้เนี่ยเราจะต้องคอยระวังอยู่ตลอดเวลา เพราะท่านี้เนี่ยโจมตีค่อนข้างกว้าง เราอาจโดน damage ได้ง่ายๆเลยนะครับ ทำให้การต่อสู้กับแลนเนี่ยเป็นเหมือนระบำดาบที่เราต้องใจเย็นๆ ค่อยๆหาช่องโหว่โจมตีแล้วก็ถอยออกมาครับ ซึ่งในระหว่างการต่อสู้เนี่ยผมก็ได้ลองหยิบเอา String Charge ขึ้นมาใช้ด้วยนะ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือดีเกินคาดเลยครับ การโยน String Charge ไปตั้งไว้ตามจุดต่างๆของสนามเนี่ยก็จะช่วยต่อสู้แล้วก็สร้าง damage เสริมได้เรื่อยๆเลยครับ โดยที่ผมเนี่ยไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงปะทะอยู่ตลอดเวลา ถือเป็นตัวช่วยชั้นยอดเลยครับสำหรับการรับมือกับเลสในช่วงต้นเกมที่เรายังไม่มี skill อะไรมากนัก และเมื่อผมเอาชนะเลสได้สำเร็จเนี่ยเธอก็ไม่ได้ถูกสังหารแต่อย่างใดนะครับ แต่กลับกระโดดหนีหายตัวไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกว่าการพบกันครั้งนี้ยังไม่ใช่จุดจบของเธออย่างแน่นอนครับ ผมยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยครับ เมื่อเปิดดู Achievement แล้วก็พบว่ามีชื่อว่า Defeat Lace in Deep Rock ซึ่งบ่งบอกชัดเจนครับว่าในอนาคตเนี่ยก็จะยังมีสถานที่อื่นๆ ที่เราจะได้พบเธออีกครั้ง จุดนี้เองเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยนึกย้อนไปถึงเกมภาคแรกเหมือนกันนะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็มี Achievement ที่ชื่อว่า Defeat Hornet in Green Path แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้พบกับ Hornet เรื่อยๆเลยครับในแผนที่อื่น ซึ่งสุดท้ายเนี่ย Hornet ก็กลายเป็นตัวละครหลักสำคัญ ดังนั้นเลสเองเนี่ยเธอเองก็อาจจะถูกวางให้เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญของภาคนี้ด้วยเช่นกันนะครับหรือถ้าเกิดว่าเกมภาคนี้จบแล้วตัวเธอยังมีชีวิตอยู่จริงๆเนี่ยเธอก็อาจจะกลายเป็นตัวละครหลักในภาคสามเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิดนะครับพูดเล่นๆไม่ต้องซีเรียสกันนะครับหลังจากที่เราเอาชนะเลสได้สำเร็จนะครับผมก็ออกเดินทางต่อไปตามทางขวาเรื่อยๆจนได้พบกับระฆังขนาดใหญ่ที่เราเนี่ยสามารถใช้มันเพื่อที่จะเปิดประตูไปสู่พื้นที่ต่อไปได้ Far Field พื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์เลื้อยคลานที่เลื้อยไปตามซอกหินจำนวนมากที่นี่มีทั้งแมลงที่กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมจำนวนมากรวมถึงมดแดงด้วยพอสำรวจต่อไปนะครับเราก็จะพบกับกระแสลมที่พุ่งขึ้นจากพื้นหินด้านล่างซึ่งผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะหาวิธีใช้เสื้อคลุมลอยตัวได้ในอีกไม่ช้านี้แน่ๆเลยครับซึ่งไม่ไกลจากจุดนั้นเนี่ยเราก็จะได้พบกับชาคราอีกครั้งที่นั่งเขียนแผนที่อยู่ภายในถ้ำโดย Hornet เนี่ยก็ได้ทักเธอขึ้นมาว่าชาคราดูเหมือนเจ้าเนี่ยจะเข้ากับธรรมชาติที่นี่ได้ดีเลยนะเนี่ยชาคราก็ได้ตอบกลับว่าทุ่งร้างที่ถูกแผดเผาเหล่านี้มีเส้นทางมากมายให้เราเลือกและเต็มไปด้วยการต่อสู้ที่ไม่สิ้นสุดจะกระโจนลงจากที่สูงใส่พวกแมลงเปลือกแดงหรือจะเผชิญหน้าตรงๆพร้อมกับวงแหวนในมือก็ได้เหมือนกันนะการตัดสินใจแบบนี้แหละที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าข้าน่ะประหลาดใจมากเลยนะที่เหล่าพิลกริมผู้อ่อนโยนก็สามารถที่จะปีนขึ้นมายังสถานที่อันโหดร้ายและป่าเถื่อนแห่งนี้ได้อย่างปลอดภัยจากนั้นเราก็จะแวะซื้อแผนที่จากเธอสักหน่อยนะครับก่อนที่จะออกเดินทางกันต่อเมื่อเดินทางต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้พบกับเต็นท์ผ้าใบสีแดงขนาดใหญ่เป็นเหมือนบ้านพักที่ลอยขึ้นจากพื้นดินโดยมีโซ่เหล็กเนี่ยที่ตรึงตำแหน่งเอาไว้เมื่อเข้าไปด้านในนะครับก็จะพบกับแมลงที่สวมผ้าคลุมสีแดงเธอดูเหมือนกำลังใช้เครื่องมือถักทอผ้าอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งเธอเนี่ยก็คือ seamstress หรือว่าช่างเย็บผ้าของที่นี่นั่นเองครับโดยเธอก็ได้พูดกับเราขึ้นมาว่าโอ้โหดูเจ้าสิเอาเถอะไม่ต้องบอกอะไรข้าเลยนะเจ้านี่แปลกสุดๆไปเลยนะท่วงท่าของเจ้ารูปลักษณ์ของเจ้านี่เจ้ากำลังถูกไล่ล่าอยู่หรือเปล่าถูกตามตัวอยู่ใช่ไหมล่ะ The Citadel คงมองว่าเจ้าเป็นสิ่งของล้ำค่าเลยทีเดียวนะเนี่ยทางฝั่งของ Hornet ก็ได้ตอบกลับว่าเป็นไปตามที่ท่านว่ามาเลยมาดามแมลงที่สวมผ้าคลุมลึกลับพาข้ามาที่ดินแดนของท่านตอนนี้ข้ากำลังตามหาพวกมันเพื่อหาคำตอบอยู่เมื่อได้ยินเช่นนั้นช่างเย็บผ้าก็ได้ตอบกลับมาว่าช่างโหดร้ายจริงๆนี่เป็นช่วงเวลาที่มืดมนแต่ผู้หลงทางที่ทรงพลังอย่างเจ้าจะต้องสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอนเอาละข้าก็ไม่ได้มีความรักใคร่อะไรพวกชนชั้นศักดิ์สิทธิ์อะไรนั่นเลยและข้าก็เป็นห่วงสภาพอันย่ำแย่ของอาณาจักรนี้อยู่เช่นกันหากเจ้ากำลังมองหาการชำระแค้นบางทีข้าอาจจะพอให้ความช่วยเหลือกับเจ้าได้ลองมุ่งไปยังถ้ำที่อยู่ด้านหลังบ้านของข้าสิแมลงภายในนั้นสร้างหนามที่ดีเยี่ยมพวกมันยืดหยุ่นแต่ก็แข็งแรงทนทานเก็บหนามของพวกมันมาแล้วกลับมาหาข้าข้าจะเปลี่ยนเสื้อคลุมอันเก่ากึกของเจ้า ให้กลายเป็นสิ่งที่ช่วยเจ้าลอยตัวได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นเธอก็จะให้ quest Flexile Spy กับเรามานะครับ ซึ่งก็จะเป็น quest การล่า monster แล้วเก็บของกลับมานะครับ โดยหลังจากที่เราตอบตกลงเธอไปนะครับ เธอก็ได้พูดต่อว่าเลือกได้ฉลาดมาก ออกไปเก็บหนามพวกนั้นซะ แล้วควรทำให้ไวที่สุดด้วย เพราะถึงจะดีที่มีพันธมิตรอยู่ด้วย แต่ถ้าเจ้าชักช้าแล้วก็พวกแมลงจาก The Citadel อาจจะหันมาสนใจข้าด้วยเช่นกัน เอาล่ะ และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาในการผจญภัยใน part ที่ ห้า นี้นะครับ ของ Hollow Knight Silksong ของพวกเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มี Silksong ใน part ต่อๆไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการเดินทางครั้งหน้าของ Hornet แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ